ในทางพุทธศาสนาและจิตวิทยา การกระทำทั้งบาป อกุศลกรรม และบุญ กุศลกรรม ไม่ได้ส่งผลแค่ภายนอกหรือรอผลในชาติหน้า แต่จะส่งผลต่อสภาวะจิตใจของผู้กระทำทันทีที่คิดหรือลงมือทำ ดังนี้ครับ 1. ผลของธรรมบาป การทำบาปหรือทำชั่วต่อจิตใจ เมื่อเราคิดร้าย พูดโกหก หรือทำร้ายผู้อื่น แม้จะไม่มีใครรู้เห็น แต่จิตใจของเราจะบันทึกไว้ทันที ความเร่าร้อนหรือร้อนรน บาปเปรียบเหมือนไฟ เมื่อทำแล้ว จิตใจจะกระวนกระวาย ไม่สงบ ความหวาดระแวง กลัวคนจะรู้ความจริง กลัวผลที่ตามมา ทำให้ไม่มีความสุข ความเศร้าหมอง จิตใจจะขุ่นมัว ไม่ผ่องใส เหมือนน้ำโคลน มองเห็นสิ่งต่างๆ ตามความเป็นจริงได้ยาก ความหนัก รู้สึกเหมือนมีก้อนหินทับอก ความรู้สึกผิด ระยะยาว สะสมเป็นนิสัยที่โกรธง่าย หงุดหงิดง่าย และจิตตกต่ำลง 2. ผลของธรรมบุญ การทำบุญหรือทำดีต่อจิตใจ เมื่อเราให้ทาน รักษาศีล หรือเจริญภาวนา 1. ความชุ่มเย็น บุญเปรียบเหมือนน้ำเย็น ทำแล้วใจจะสบาย รู้สึกปลอดภัย 2. ความอิ่มเอิบ หรือปิติ เกิดความภาคภูมิใจในตัวเองที่ได้ทำสิ่งดีๆ 3. ความโปร่งโล่งเบา จิตใจจะผ่องใส มีความสุขลึกๆ โดยไม่ต้องอิงวัตถุ 4. ความกล้าหาญ คนทำดีจะมีความองอาจ มั่นใจ เพราะไม่มีแผลในใจให้ต้องปกปิด และ 5. ระยะยาว จิตใจจะอ่อนโยน มีเมตตา และเกิดปัญญาแก้ไขปัญหาชีวิตได้ดีขึ้น สรุปง่ายๆ ก็คือ ทำบาปเท่ากับกำก้อนถ่านไฟแดงๆ ไว้ในมือ คนแรกที่โดนเผาจนเจ็บปวดคือตัวเราเอง ทำบุญก็คือเหมือนถือดอกไม้หอมไว้ในมือ คนแรกที่ได้กลิ่นหอมและสดชื่นคือตัวเราเอง ดังนั้นผลต่อจิตใจเกิดขึ้นเดี๋ยวนี้ ไม่ต้องรอชาติหน้าครับ การเลือกทำบุญและละเว้นบาป จึงเป็นการรักษาใจตัวเองให้มีสุขภาพดีที่สุดครับ